สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เราจะมาสรุปนะครับ ในส่วนของเลขล่างนะครับผมก็เราใช้นะครับผมสถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็ เราจะมาสรุปนะ นะครับก็ เริ่มต้นยังไงดี เริ่มต้นยังไงดีนะครับ ก็หลักหน่วยล่าง สิบล่าง นะครับจากที่เราทำสูตรมานะครับผม เอาอย่างนี้ก็ได้ครับผมสูตรเลขดับนะครับของเราจะเน้นเลขดับนะครับเพื่อคัดเลขเด่นนะครับผม เน้นเลขดับเพื่อคัดเลขเด่นนะครับผม นะครับศูนย์ถึงเก้านะครับผมศูนย์ถึงเก้านะครับผม ซึ่งแต่ละสูตรนะครับผมก็อธิบายไปแล้วนะครับ เราจะมาทวนซ้ำนะครับศูนย์นะครับ นะครับสูตรเลขสิบล่างนะสิบล่างนะครับผม นะครับ ศูนย์นะครับมีเก้าสูตรบอกว่าดับหนึ่งมีสิบสองนะครับสองมีเก้านะครับสามมีหก สี่มีแปด ห้ามีเก้า หกมีเก้า เจ็ดมีแปด แปดมีสอง เก้ามีเจ็ดนะครับผมทีนี้ผมจะใช้ในรูปแบบของ จำนวนของสูตรที่เยอะที่สุดก่อนนะครับผม แล้วก็เอาส่วนสูตรที่ดับสนิทนะครับผมส่วนสูตรที่ดับสนิทนะครับ ศูนย์ เจ็ด สองนะครับก็ประมาณเก้าสูตรนะครับ เพราะ รวมตัวเลขได้ก็ใช้ ก็จะได้เจ็ดสูตรนะเออ เดี๋ยวนะหกตัวนะครับ นะครับมันมีเก้าสูตรนะที่มันดับนะครับศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สองนะครับเนี่ย มันก็จะได้ อ่าหกตัวศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ เก้านะครับจากเก้าสูตรนะ นะครับเนี่ยซึ่งสถิติเรามีนะครับก็ยังไม่เคยหลุดเลยสี่สิบสองงวดนะครับสิบหกมีนาหกสองนะครับผมจะใช้สูตรนี้มาตัดนะครับ นะครับ นะครับถ้าไม่อยู่ก็ ก็คือหลุดงวดแรกผมคิดว่าน่าจะอยู่นะ นะเลขดับของเรานะ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ เก้านะครับผมศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ เก้าทีนี้มันก็จะเหลือนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเหลือสามนะครับเหลือห้าเหลือหกนะครับก็เหลือสามตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เก้าตัวปั๊บเหลือเด่นอะไรแปดครับ เหลือเด่นเลขแปดเพราะว่า เลขแปดนะครับจากทั้งหมดสูตรของผมมีประมาณเกือบ แปดสิบสูตรมันเจ็ดสิบกว่าสูตร นะครับ หรือมีแค่สองสูตรเท่านั้นที่บอกว่าแปดดับนะครับแสดงว่าน่าจะหลุดนะเพราะใช้สองสูตรเท่านั้นนะครับ สูตรน้อยที่สุดนะครับก็คือเลขแปด นะครับเราให้คัดเป็นเลขเด่นนะครับแปดเป็นเด่นนะครับผม ทีนี้ ผมใช้ สูตรนะครับ ที่หลุดหนึ่งครั้งจากทั้งหมดนะครับจนถึงปัจจุบันหลุดแค่หนึ่งครั้งนะสถิติตั้งต้นสิบหกมีนาหกสองนะครับ ผมจะใช้นะ ห้า สาม หกมันมีห้ามีสามมีหกนะครับ เลขห้านะครับ มี มีสองสูตรนะครับมีสองสูตร ที่ให้ห้าดับที่บอกว่าแค่หลุดหนึ่งอ่าหลุดหนึ่งครั้งนะสองสูตร แล้วก็สามนะครับ แล้วก็หกแค่หนึ่งสูตรนะครับสามนี่ก็สอง สองสูตรบอกว่าดับนะครับ ผมใช้สูตรนี้นะ แต่ ผมกลัวนะครับเนี่ยมาดูสูตรที่หกนะ เลขหกนะครับ เก้าไม่น่าจะมาอ่ะหกไม่น่าจะมาเพราะว่ามันมันมีเยอะนะครับเก้าสูตรบอกว่าดับนะครับตัดออกไป เลขห้าเหมือนกันนะครับมีเก้าสูตรนะครับเนี่ย ผมใช้ลำดับขั้นเอานะ ผมใช้ลำดับขั้นเอานะครับ ใช้ลำดับขั้นแบบว่าตัวสูตรเยอะเยอะ ลดหลั่นลงมานะครับเนี่ยมีเก้าสูตรแสดงว่าดับทีนี้ผมมองตัวที่เลขสามแล้วนะผมกลัวมันหลุดนะครับ ซึ่งสี่สิบเอ็ดสูตรนะ มีโอกาสหลุดเยอะกว่าสี่สิบสองสูตรนะครับผมเปอร์เซ็นต์เยอะ ผมกลัวหลุดนะครับให้เลขสามมาเอาเลขสามมากันนะครับ เอาเลขสามมากันนะ เอาเลขสามมากัน ก็เด่นอยู่ที่แปดกับสามนะครับ เด่นที่แปดกับสามนะครับนะหลักสิบนะ หลักสิบนะครับอันนี้ อันนี้สถิติย้อนหลังนะครับผมทำให้ดูนะครับแค่ สิบสูตรย้อนหลังนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันมันมัน สี่สิบสองงวดนะ นะทีนี้มาดูในส่วนของ เลขหลักหน่วยล่างนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผม ศูนย์ถึงเก้านะครับ ศูนย์บอกว่าเก้านะครับหนึ่งบอกว่าเจ็ดนะครับ เจ็ดสูตรสองบอกว่าเจ็ดสูตรสามบอกสิบเอ็ดสูตรสี่มีห้าสูตรห้ามีเจ็ดสูตรหกมีสิบเอ็ดสูตรเจ็ดมีสิบสูตรแปดมีสิบเอ็ดสูตรและเก้ามีห้าสูตรนะครับผม ทีนี้ก็จะได้ เอาเลข เลขดับนะครับ ห้าศูนย์สองนะครับ ห้าศูนย์สองนะครับ ห้าศูนย์สองนะ สูตรดับ สูตรดับหน่วยล่าง หน่วยล่างก็จะมีนะครับผมเพิ่มผมได้สูตรใหม่มาล่าสุดใหม่ๆเลย นะครับ เนี่ยที่จริงมันสามสูตรนะผมได้สูตรที่สี่มานะครับบอกว่าสองดับ นะครับบอกว่าสองดับผมได้สูตรใหม่มาเลย อันนี้คือสูตรที่มันมีแค่สามสูตรนะ อันนี้คือ สี่สิบสองงวดนะครับผมสี่สิบสองงวดยังไม่หลุดนะครับมีศูนย์มีห้ามีศูนย์แต่ผมมีสูตรใหม่นะครับสูตรล่าสุดเลย นี่ สูตรที่แปดสิบสามนะครับ สูตรที่แปดสิบสามนะ ให้ สองดับนะครับให้สองดับนะครับ นะครับ ล่างนะครับเลขล่างนะหลักหน่วยนะครับสองดับทีนี้มัน ทำให้สูตรของผมสูตรหนึ่งสูตรที่แบบว่าดับล่างดับแบบว่าแข็งแรงมากขึ้นก็คือดับสนิท ดับสนิท ดับสนิท นะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่สูตรนี้ สูตรที่ ยี่สิบนะครับเนี่ย สูตรที่ยี่สิบนะครับ ทำให้สูตรนี้ดับสนิท ดับแบบว่าแข็งแรงจริงๆนี่เขาให้สองนะครับผมให้สองดับหลักหน่วยล่างนะ นะครับซึ่งสูตรที่ยี่สิบ สี่สิบสองงวดนะครับหลุดแค่หนึ่งงวดเนี่ยคือ คืออ่า สาม สามแปดที่มันออกสามแปดนะครับหลุดแค่งวดนี้งวดเดียวนะสูตรสูตรที่ยี่สิบของผมเนี่ย เนี่ยแล้วผมได้สูตรหน่วยล่างด้วย หน่วยล่างด้วยมันทำให้สูตรนี้แข็งแรงจะไม่แน่ไม่ไม่น่าจะหลุดนะเลขสองก็คือ ดับอยู่ มาบวกกับสูตรนี้นะครับผมคิดว่าดับนะ ผมคิดว่าดับสองดับชัวร์ นะครับผมโอเค สูตรนี้ นะครับทีนี้เรามาคุยกันต่อนะครับผมก็คือมีห้านะครับมีศูนย์มีสองนะครับ ทีนี้มันเหลือเยอะมากเลยนะครับมันเหลือเจ็ดตัวนะครับมันเหลือเจ็ดตัวผมก็อันนี้ดับชัวร์ผมคิดว่านะครับสี่สิบสองงวดนี้ห้าศูนย์สองนะครับผมได้สูตรใหม่มาล่าสุดคือเพิ่มตัวเลขมาก็ได้เป็นเลขสองนะ นะ แล้วก็สี่สิบเอ็ดงวดที่ดับนะครับก็มีเยอะมากเลยมันหลุดหนึ่งงวดหนึ่งงวดหนึ่งงวดเนี่ยเยอะมากนะครับ แปดนะครับเจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หก สามนะครับหมายเลขแปดเนี่ยมีสี่มีสามงวดมีสามสูตรนะครับที่บอกว่าที่หลุดหนึ่งงวดน่ะมีสามสูตรนะครับผมหมายเลขเจ็ดมีสามสูตรนะครับผมเก้า หนึ่ง สามนี่มีแค่อย่างละสูตรแล้วก็หกมีสามนะครับสามสูตรที่มันหลุดแค่หนึ่งงวดจากสี่สิบสองนะแล้วก็สี่มีหนึ่งงวด นะครับผมทีนี้มามาดูทีละตัวนะครับแปดเนี่ย เห็นไหมเอ่ยนะครับแปดเนี่ย แปด มาดูกับสูตรนี้นะครับ ผมว่าดับนะสิบเอ็ดสูตรเนี่ยสิบเอ็ดสูตรบอกว่าแปดดับนี่เยอะที่สุดเลยเนี่ย นะครับแปดตัดทิ้งได้เลย ให้มาอยู่ในส่วนในกลุ่มของดับนะครับ เขียนแบบนี้ดีกว่า เอาแปดมาอยู่นี่ย้ายนะครับย้ายแปดมา ย้ายแปดนะครับทีนี้มาดูเลขเจ็ด เจ็ดมีเท่าไหร่ เจ็ดมีสิบนะมีสิบ ผมย้ายเจ็ด ย้ายเจ็ดนะครับเพราะว่ามัน เดี๋ยวทำให้เข้าใจก่อน เก้ามีห้านี่คงไว้นะครับรู้สึกว่าจะน้อยกว่าเพื่อนหนึ่งมีเจ็ด นะครับก็คงไว้เหมือนเดิมนะสี่ สี่มีห้าก็คงไว้หกมีเท่าไหร่หกมีสิบเอ็ด ย้ายหกขึ้นไปเลยครับผม มีสิบเอ็ดสูตรนะครับทีนี้สามมีเท่าไหร่มีสิบเอ็ดเหมือนกันนะครับเนี่ยสามเนี่ยมีสิบเอ็ด ผมว่าดับ นี่เหลืออะไรครับ นี่ เหลือสามตัวเนี้ย นะครับ ที่จริง สูตรที่ดับเนี่ยเนี่ยเนี่ยสี่สิบเอ็ดงวดเนี่ย ยังไงก็มีโอกาสหลุดนะครับ เพราะว่ามันเคยหลุดแล้วอ่ะมันมีโอกาสหลุดเยอะกว่าสูตรนี้ สูตรสูตรที่สี่สิบสองงวดยังไม่เคยหลุดนะครับผมก็จะให้ดับนี้ไปเลยห้าศูนย์สอง แปดเจ็ดหกสามนะครับในในส่วนของหน่วยนะเอ้ยในส่วนของหลักหน่วยนะครับก็เหลือเด่นตัวนี้ เก้าหนึ่งสี่นะครับเด่นนะครับเก้าหนึ่งสี่ นะครับ เอาผมตีเป็นเด่นหมดเลยไม่ต้องเป็นเป็นรองหรอกนะ ผมตีเป็นเด่นหมดเลยนะ หนึ่งเก้าสี่เนี่ยให้เป็นเด่นหน่วยล่างนะครับผม ทีนี้มันก็จะมีตัวแบบขัดกันบ้างนะครับขัดกันบ้างนะ นะครับก็เด่น เด่นหลักสิบก็จะเป็นแปดกับสามนะครับแปดกับสามนะ นะครับผม ก็ในส่วนของ เอ่อ เด่น ทีนี้ เราจะเอามา ให้ดูก็จะเป็นแบบนี้ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด เก้า สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เก้านะครับนี่ก็จะเป็นเนี่ยแปด นี่แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด เก้าทีนี้มาดูหลักเลขสามนะครับ นี่สาม สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เก้านะ อันนี้ในส่วนของ เอ่อ เลข ล่างนะครับผมก็ จะตรงใจกับ ทุกท่านหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับทีนี้เราจะมา อัดใส่กับ ในส่วนของสำนักพิมพ์เฮ้ยขอโทษครับ สำนักพิมพ์มันมีอะไรสำนักพิมพ์ นะครับนี่ จะมีบางกอกทูเดย์นะครับผมเดลินิวไทยรัฐนะครับผมก็ ก็จะมีชุดใหญ่นะครับนี่ชุดใหญ่ก็ชุดเล็กนี่ ชุดเล็กนี่ครับ แล้วก็ช่องของเรานะครับเลขของเราเลขช่องของเรานะครับผม ก็ ถ้า ล่างนะ ถ้าบอกว่าแปดนะ ของเรานะมันจะมีอะไรแปดหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเก้าเนี่ยเนี่ยมีนะครับเนี่ยแปดหนึ่ง แปด สี่ แปดเก้านะครับนี่เห็นไหม มีไหมครับ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเก้านะ แต่มาดูเลขสาม สามหนึ่ง สามสี่ นะครับเนี่ยสามหนึ่ง สามสี่ สามเก้าโอ้ยตรงกับสำนักพิมพ์สองสำนักเลยนะเนี่ยเนี่ย สามหนึ่ง สามสี่ สามเก้านะครับโอ้ นี่มัน ไทยรัฐนะไทยรัฐก็จะมีแปด แปดหนึ่ง แปดสี่นะครับผม แปดหนึ่ง แปดสี่ มาดูชุดเล็กนะครับผม นี่แปดหนึ่ง แปดเก้านี่เห็นไหมแปดหนึ่ง แปดเก้านะครับ ไทยรัฐแปดหนึ่งกับแปดสี่นะครับเนี่ย แปดหนึ่ง แปดสี่แล้วก็ชุดเล็กนะครับผม แปดหนึ่ง แปดเก้านี่ครับ แปดหนึ่ง แปดเก้านะครับผม ทีนี้มาดูในส่วนของชุดใหญ่นะครับผม ชุดใหญ่ไม่มีนะครับแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเก้านะครับผมไม่เป็นไร นะครับ ไม่เป็นไรไม่ตรงนะครับผม ก็ทั้งหมดนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ จะเป็นตามเป้าหมาย ก็ต้องรอนะครับผมหรือว่าไม่เป็น ก็ต้องรอนะครับผม แต่ผมคิดว่านะครับ ให้เอา ถ้าไม่ชอบนะครับผมให้เอาเลขดับ เดี๋ยวนะ ให้เอาตัวดับของผมจริงๆเลย ตัวดับของผมไปจับเอาก็ได้นะครับนี่ตัวดับผมว่าดับชัวร์แน่ นะครับ เพราะว่าโอกาสหลุดมัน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 มีน้อยนะครับผม สูตรทั้งหมด นะครับผมเนี่ย หลักสิบล่างเนี่ยดับของผมมันชัวร์แน่เลย ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ เก้านะครับศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ เก้านะศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สี่ เก้าอันนี้ดับนะครับมันจะเหลือตัวเด่นนะครับมันจะเหลือตัวเด่นอะไรนะ อ่าสาม หก ห้า มันเหลือตัวเด่นสาม หก ห้า แปดมันเหลือสี่ตัวนะครับ นะครับมันเหลือสี่ตัวนะครับ ห้า สาม หก แปดนะตัวเด่นนะ ถ้าไม่ชอบที่ผมจับให้นะครับถ้าไม่ชอบตัวที่ผมจับให้เนี่ย ก็เอาหมดก็ได้เนี่ยห้า สาม หก แปดเนี่ย นะครับเนี่ยเอาห้า สาม หกและแปดเนี่ยเป็นหลักสิบล่างนะครับเป็นหลักสิบล่างถ้าไม่ชอบสองตัวนี้ที่ผมจับให้นะครับ นะครับเนี่ย แล้วก็ หน่วยล่างนะเอ้ยหน่วยล่างนะครับผมว่าสามตัวนี้ดับแน่ห้าศูนย์สองเนี่ยไม่มาหน่วยล่างแน่นะครับแต่ทีนี้ผมเอา เอาในส่วนของอ่า สูตรที่เยอะที่สุดตัดก็จะเป็นตัวนี้ก็ดับแปด เจ็ด หก สามเนี่ย แปด เจ็ด หก สามนะ เหลือเก้า หนึ่ง สี่นะครับเนี่ยเอาตัวนี้ พูดไปพูดมานี่เตะเข้าประตูตัวเอง นะครับ แต่ผมเพิ่มก็ได้เนี่ยเนี่ยเพิ่มเพิ่มอันนี้นะครับ เพิ่มห้า สาม หก แปดเนี่ยเพิ่ม นะครับห้า สาม หก แปดนะครับ อันนี้เก้า หนึ่ง สี่นะครับเก้า หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สี่นะครับนี่ไปจับเอาเองก็ได้ครับผม นะครับดูในส่วนของเลขดับนี่ แล้วก็นี่ ไปจับเอาเองก็ได้ครับผมนี่ นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็ เอ่อ เป็นสูตรนะครับโดยเราใช้สถิติทางคณิตศาสตร์นะครับโดย การหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมก็ นะครับ มีความสุขในปีใหม่นะครับเดินทางปลอดภัยนะครับปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับก็ อวยพรให้ทุกคนนะครับโชคดีนะครับมีอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาแบ่งปันก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม